ครับเปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็เป็นในเรื่องของการ preview นะครับก็เรื่องของตัวน้ำประปาไทยนะฮะคาดว่าจะเห็นผลประกอบการไตรมาสสี่เนี่ยลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบปีที่แล้วนะครับมองว่ากำไรจะอยู่ออกมาที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับสาเหตุหลักของกำไรที่ลดลงเนี่ยเนื่องจากการคำนวณในเรื่องของการเริ่มจ่ายภาษีนะครับหลังหมดสิทธิ บี โอ ไอ กับการนับของกรมสรรพากรเนี่ยต่างกันนะครับก็เลยทำให้มีการเรียกย้อนเก็บภาษีย้อนหลังเข้ามาสูงถึง สองร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัวกำไรเนี่ย drop ลงนะครับ ถ้าหากมาดูในเรื่องของการดำเนินงานก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะฮะเนื่องจากปริมาณการเติบโตของ ยอดขายน้ำก็โตแค่เพียงสักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับ โดยตัวที่เริ่มดีขึ้นก็คือส่วนแบ่งกำไรจากตัว ซี เค พี นะครับหลังจากเข้าตลาดแล้วเนี่ยทำให้ภาระหนี้ลดลงแล้วก็โรงไฟฟ้านิคมในนิคมบางปะอินเนี่ยเริ่มจ่ายไฟฟ้าก็เลยทำให้มีรายได้จากตัวนี้เข้ามาเพิ่มนะฮะในส่วนของ ซี เค พี แล้วก็รายได้จากการขายน้ำไอน้ำด้วยก็เลยทำให้ ตัวส่วนแบ่งกำไรจาก ซี เค พี เนี่ยเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของ ผลประกอบการนะฮะเนื่องจากว่า ในไตรมาสสี่นะครับที่มีภาษีจ่ายย้อนหลังเข้ามาเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการปรับนะครับประมาณการกำไรทั้งปีลงนะฮะจากเดิมมองไว้ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านลงมาเหลือ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็คาดว่าตัวปันผลจะปรับลงมาอยู่ที่สักประมาณ ห้าสิบสี่ สตางค์นะครับซึ่งจ่ายไปแล้ว ยี่สิบห้า สตางค์ก็เหลือในครึ่งปีหลังอีก ยี่สิบเก้า สตางค์นะครับ สำหรับในไตรมาสสี่นะครับแผนการขยายกำลังการผลิตเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้านะครับก็โดยยังรอข้อสรุปการซื้อน้ำประปาจากการประปาภูมิภาคอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ปริมาณในเรื่องของคาดการณ์ ปี ห้าเจ็ด นะครับเราไม่ได้มีการปรับประมาณการอะไรนะครับโดยราคาพื้นฐานก็ยังคงไว้ที่เดิมก็คือ สิบสองบาทสามสิบ ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว ที เอ็ม ที นะครับ ก็มีไปวิสิตนะครับ ก็แนวโน้มไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับโดยปริมาณการขายในไตรมาสสี่ของปีของ ปี ห้าหก นะครับยอดขายเนี่ยลดลงประมาณเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะฮะเนื่องจากจำนวนคำสั่งซื้อของลูกค้าประเภทโรงงาน dealer แล้วก็ในกลุ่ม auto เนี่ยลดลงนะฮะอีกทั้งลูกค้าประเภท International Dealer เนี่ยได้มีการซื้อสะสมไว้ในช่วงของไตรมาสสามแล้วนะครับก็มีลูกค้าประเภท ผู้ก่อสร้างโครงสร้างนะครับยังมีการเติบโตที่ดีเพราะได้งานประมูลจากประเทศออสเตรเลียเข้ามารวมถึงลูกค้าเครื่องจักรการเกษตรนะที่ยังเติบโตได้ดีคาดว่ากำไรในไตรมาสสี่ นะครับ ห้าหกเนี่ยจะลดลงเทียบ Q on Q นะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยราคานำเข้าเหล็กนะฮะสูงขึ้นก็ทำให้ผู้ผลิตในประเทศเนี่ยพยายามปรับราคาขึ้นแต่บริษัทเนี่ยยังสามารถรักษาระดับมาร์จิ้นไว้ได้นะฮะส่วนราคาในปีนี้เนี่ยคาดว่าจะไม่มีความผันผวนมากนะครับเพราะได้มีการ ป้องกันความเสี่ยงไว้บางส่วนแล้วนะอีกทั้งเนี่ยผู้ผลิตในประเทศยังมีความสามารถในการผลิตนะฮะคาดยอดขายในปีนี้จะทรงตัวนะครับเนื่องจากลูกค้างานก่อสร้างเนี่ยซึ่งเป็นลูกค้าหลักอาจมีการเติบโตที่น้อยลงแต่บริษัทยังได้ลูกค้าจากในกลุ่มของเอ่อการสร้างโครงสร้างนะครับที่น่าจะได้รับอนุญาตเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็ส่งออกสินค้าได้มากขึ้นอีกทั้งบริษัทเตรียมปรับลายสินค้าเพื่อรองรับ เอ อี ซี ในอนาคตนะครับภาพรวมเนี่ยผลประกอบการอาจเติบโตเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปี ห้าหก นะครับทั้งฝ่ายอยู่ระหว่างปรับประมาณการแล้วก็คำแนะนำสำหรับในตัว ที เอ็ม ที นะครับก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐาน